พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน แลตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไท ถิ่นมั่นในพุทธธรรม คำขวัญจังหวัดสกลนครค่ะพี่น้อง ทักทายสบายดี FC แฟนคลับ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก บอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คน จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเต็มวง มื้อนี้มาเป็นงานเฉลิมฉลององค์หลวงพ่อองค์แสนนะคะพี่น้อง วัดพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนคร โตเกียวมิวสิกปี 2 ร่วมงานนมัสการพระธาตุเชิงชุม และไหว้หลวงพ่อพระองค์แสน วัดพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนคร ป๊าดพี่น้อง แอดบ่อยากเว้าหลายยายห่างคนแหมพี่น้อง กะแม่นอยู่ว่าเป็นงานฟรี โอ้โห คนปานหัวหม่อนพี่น้อง หลายแฮงหลายคักหลายแน่ เป็นตาดีอกดีใจ เป็นตาอบอุ่นค่ะพี่น้อง เห็นแล้วซาบซึ้งประทับใจสำหรับพี่น้อง FC แฟนคลับ ชาวจังหวัดสกลนครในงานค่ำคืนนี้ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงกับภูมิใจออกปากว่า มื้อนี้เด้อพี่น้อง พ่อนาริตะมาเล่นอยู่หม่องเนี่ยวันที่ 28 มื้ออื่นแม่เพิ่นมาพี่น้อง มื้ออื่นแม่นาริตะมาเล่น อย่าลืมให้กำลังแรงใจกันเด้อพี่น้อง ฮักแพงกันไว้ คันบ่ฮักบ่แพงกัน จุดๆๆ ลาวว่าพี่น้อง ให้ไปฟังจากคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าลาวว่าจั่งใด น้ำใจของบอสบิ๊ก โอ้ ยิ่งใหญ่อลังการค่ะพี่น้อง น้ำใจของคนไทย คือสายใยร้อยใจชน บอสบิ๊กมีให้ทุกคณะนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอดีตของเพิ่น เพิ่นเว้าถึงวงของอดีตของเพิ่นนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ม่วนแฮงมื้อนี้นะคะพี่น้อง เล่นตั้งแต่ทุ่มครึ่งจนถึง 6 ทุ่ม เป๊ะเลย เอาละค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง ให้พ่อแม่พี่น้องไปชมบรรยากาศที่วัดพระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนคร ในค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อ 10 นาทีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ม่วนหลายค่ะพี่น้อง แอดก็เลยอยากให้ไปชม บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ชมแล้วแอดขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คืนนี้หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เลยครับเนี่ย ปีนี้อายุ 25 แล้ว ลูกสองคน ลูกข่อยนั่นกำพร้า พ่อแม่ยังเหมิด แล้วมื้ออื่นนี่ นั่นนี่แม่นาริตาก็สิมาเล่นเด้อ เบิ่งเพิ่นหลายๆ เด้อ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มื้อนี้พ่อนาริตาเล่น มื้ออื่นแม่เพิ่นเล่น ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เกิดเป็นคนนำกัน ฮักกัน แพงกัน อย่าชังกันหลาย ให้อภัยกันได้ อันถ้าบ่ได้กับอีโต้ฟันคอมันโลด เอาแล้วพี่น้องงานบุญงานกุศลเฮาบ่ต้องไปซีเรียสเด้เฮาม่วนอย่างเดียวคนก็หลายเพราะว่างานฟรี แต่ลองเก็บบัตร120 บาทแหละคิดแล้วคิดอีกคิดใหญ่คิดน้อย ถ้าบุญกับบัตรกับบ้าบ่ต้องไปคิดเล็กคิดน้อยเอ้ยบ่ได้คิดยากที่จะซื้อเลขดอก ไหนดูที่บ้านนี้จะใจดีไหมจะได้ทิปไหมวันนี้
จะพูดเสียงแค่ยังจะโกโก้มันกินแรงก่อนจังใจพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมันกินสมัยเพ่งบอกว่าเฮ้ย อย่าแย่งจะบอกกันหลายอีแม่บักลากระตื่นเต้นเนาะ เอาขอเสียงคนมักม่วนคนมักม่วนหน่อยเร็ว ผู้สาวทั้งสกลนครงามแท้ละเบอ มอบความหวานความซื่นกับพี่น้องรับสิ่งรับยาวในมือนี้นี่ละพี่น้องศิลปะภาคพื้นอีสานเฮาบ่มีสิทธิ์ศิลปินทั้งสืบสานต่อพี่น้องเอ้ยทุกมือนี้มอบความหวานความซื่นเบิดทุกผู้ทุกคนจ้าอีแม่เจ้า เออ เจ้า คนสมัยเว บ่ต้องย่านบักกะดอออกมาดอกน้องเก็บไว้ดีอยู่ น้องยังต้องรักษาต่อ เอาบัดนี้เอาบัดนี้ถ้าบัดนี้นั่งยาเบิ่งจากก่อนบัดนี้นั่งยาเบิ่งจากก่อนจะเมาสีเมื่อนอนว่านอนเมื่อวันเดอร์ซุ่มผู้เมาซุ่มผู้เมาไว้เอาหอดบอกใจนวลเลยน้องเอ้ยจังว่าอากาศสิได้สิได้ว่าการรับแพ้ช่วงเพียงกะว่าลาตีสมโนลาตีก็ได้ก็เจ้ามาได้หันมานี่ก่อนแล้วก็ตาดูคนนั้นเดือทันเดือคนละทันเดือคนนั้นเดือทันเดือว่าลำตอนนึงจะนอจะนอกกระโดดขอส่ง เห็นสาวน้ำหมูอยากมีคู่น้ำเขาเดียวาสนาโตผมคนนี้คือสิบ่ได้สีดอกเด้อคุณแม่โอ้ยนั่นแล้วบัดนั่นแล้ว สอยๆ
ว่า
ไฟไม่ไหวไม่ทำแต่บอกวาย
เอาฟอนพี่น้องฟอน โอ้ยตอนนายเสียงคนห้องเขาเศร้ากันมวนเสียงคนห้องเขาเศร้ากันมวนวันเกิดในงานเจ้าเด้อน้องเห็นแต่น้องเอาผู้แข่งกันตาสมันของรักกับพี่ลงเพลงนี้ทุกเกมมาได้ซ้ำ มันแกในสายนั้นสุโตโจเจ้าก็มีส่วนก็พี่ถึงที่ต้นมานานมาหันหัวใจเอาในเขาเรากับเขาบอกคำขวัญน้องสาวก็ยังมองมาบางในนั้นหากคุณมีแต่ว่าพี่ก็คิดที่ต้นในสติเป็นเจ้าตอบจากที่มองได้ไหมเลยมาให้มาเหลือใจผมเป็นเสียใจแต่ไอ้พรให้สบายขอจะได้ความสุขทั้งน้องทั้งเราดีใจ มองว่าท่านจงบอกพี่บ่ทัน ที่น้องจะบอกคุณฟ้า วันเราว่าเจ้า ยอม เจ้าในบอกว่ามันป่วยตายไป เรื่องของฉันหลับไปแล้วไม่ยอมตื่นเจ้าในบอกว่ามันป่วยตาย อยู่ในโตเกียวมิวสิก ยังไม่รู้นะครับคืนนี้ก็บอกขอบคุณพี่น้องสกลนครทุกท่านเลยกันนะ
ถึงบ้านของเราจะเช่า ถึงข้าวของเราจะซื้อแต่ว่าเธอเราอยู่ไม่นาน อีกหน่อยเรากลับอีสาน อีกหน่อยเรากลับอีสานเรามาสำราญในสวนเสหา
ป่าเดินนี้สาวผู้หา เว้าน้ำอายอายบ่มอง จูบไปต่อว่าดีมีจังเลยพี่น้องบางบ่มองน้องเซเซ ส่ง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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง ฮักอีหลีอลอนอนคิดตอนให้เขาลิงตอนเฮามาก็บ่แล
เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้า เป็นจังไหนพี่ก็ยังมีเจ้าบอกเคยป่าเคยปล่อยวัดใจคอยขอพี่น้ำบางกระทางน้องเจ้าคอยและเจ้าหูกันแค่สองคนนักกันมาแต่โดดก็อยากมีรอยลาวยอมเสียสาวให้ไม่แก่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวชื่นชมแล้วรถรักไม่จางบางคืนนอนละหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพัน จะพอหนา ลูกโตนสายตาเจ้าของยังได้จ้อง แล้วเห็นน้องกับมือ เบิ่งแต่ตาปากให้บ่กล้าเอิ้นสมี
ชั้นสี่ชั้นสี่สู้ๆนะจ๊ะ
สายตามองกันบ่ตกกับลาแค่ความโสภาให้เป็นยาแก้จนเพราะความสวยเจ้าเพราะความสวยเจ้าเพราะความสวยเจ้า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 
ใจแล้วว่าห่างกัน จังว่าว่าเท่านั้นลาก่อนเด้อแฟน เสียงลำแขนลาลงเพียงนี้ สุขีมันพันปีอย่าได้ลา สาวคนน้อย ลา เด้อพี่น้อง โอ้ยลุงป้า โอ้ สุคน